สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วนะกับช่องน้ำหนึ่งรถ Fortuner และคลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับรถ TOYOTA FORTUNER 2.7V ปี 2010 จดปี 2011 เกียร์ออโต้คันนี้สีเทาดำ และตอนนี้นะคะน้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 95 ติดถนนนะคะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสรีลักษณ์นะคะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านไปรับชมรอบๆคันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีออปชั่นและสวยขนาดไหน คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 419,000 ก็จะผ่อนนะคะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ปลายๆแต่จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6 ปีนะคะ ใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่าง 0961984963 หรือ 0954864565 นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย แอดไลน์เข้ามาได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปแล้วก็จบคลิปนี้นะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นโฉมที่เขาเรียกว่าโฉมหน้ายักษ์นะคะได้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยคันนี้นะคะ ได้สเกิร์ตไปเลยนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตสวยมากค่ะคันนี้สีเทาดำนะคะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะ คิ้วขอบฝากระโปรงนี้เป็นโครเมียมด้วยนะคิ้วขอบฝากระโปรงเป็นโครเมียมด้วยนี่น้ำหนึ่งให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยสีเทาดำนะคะอ่ะมาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางคันนี้นะคะ จะบอกว่ามีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ ได้กุญแจสำรองไปด้วยแม็กเดิมค่ะนะคะคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะคะแม็ก6ลูกโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะแม็กเดิมจากโรงงานค่ะยางปี 2022 นะคะยางปี 2022 มาดูใกล้ๆในส่วนของแม็กกันนะคะ ถือว่าแม็กนี้สวยใช้ได้เลยนะคะอ่ะนี่ อันนี้ได้เป็นยางปี 2023 นะคะ แม็กขอบ 17 นิ้วซีรีส์ยาง 265/65 R17 คันนี้นะคะเราการันตีโครงสร้างเดิมปีกนกเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ คันนี้นะคะเดิมเคยติดแก๊สมาแล้วก็เอาแก๊สออกแล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ใกล้ๆกับซุ้มล้อด้วยนะคะ ตีโป่งซุ้มล้อสวยมากๆเลยนะแล้วก็บันไดด้านข้างสีดำกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถสิ กระจกมองข้างได้เป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้ มีคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้านบนหลังคาก็มาพร้อมกับแหลกอันนี้น้ำหนึ่งติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รถทุกคันเรามีการปรับสภาพให้ทุกคันค่ะ มาดูล้อด้านหลังกันค่ะนะคะ ก็แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านหลังได้เป็นดรัมเบรก ได้เป็นดรัมเบรก นะคะดูยางฝั่งนี้ซิยางปี 2023 นะคะได้ยางปี 2023 แม็กขอบ 17 นิ้วนะคะแม็กขอบ 17 นิ้ว แล้วก็เนี่ยค่ะซุ้มล้อปีกนกเดิมๆค่ะการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเครื่องยนต์เบนซินนะคะคันนี้ 2.7 เครื่องยนต์เบนซินแต่ว่าเดิมทีนะคะก็มีการติดแก๊สมานี้เอาแก๊สออกเรียบร้อยแล้วเราปรับสภาพให้ทุกคันใช้งานได้ปกติค่ะนะคะใช้ได้ยาวๆเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะนี่ ก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะคะโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะที่เปิดตรงด้านหลังเนาะก็ตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียมค่ะนะคะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3แล้วก็มีระบบไล่ฝ้ามาดูตรงนี้นะคะกระจกเดิม ด้านท้ายนะคะกระจกเดิมนะคะตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะแล้วก็มีเบ้ากุญแจตรงนี้ และตรงนี้ก็จะเขียนเป็นตัว V นะคะด้านขวาส่วนด้านซ้ายนะคะก็จะเขียนว่า Toyota Fortuner เป็นโครเมียมแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์ถอยค่ะกันชนด้านท้าย แล้วก็มาพร้อมกับยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ครบให้นะใส่ครบให้เลย มาดูด้านหลังกันค่ะ เปิดท้ายดูด้านหลัง เดี๋ยวน้ำหนึ่งพับเบาะให้ ค่ะพับเบาะด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็กว้างนะคะนี่ก็มี แผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็ Fortuner ด้านหลังก็กว้างมากนะคะเหมาะสำหรับที่แบบลูกค้าชอบการท่องเที่ยวนะคะการท่องเที่ยวบรรจุของได้เยอะนะคะเนี่ยค่ะถ้าพับเบาะด้านหลังแถวที่3ขึ้นไปก็ตรงนี้ก็กว้างวางของได้เยอะแต่ก็ด้านข้างก็อาจจะแบบว่า พื้นที่ใช้สอยได้น้อยหน่อยอันนี้นะคะแอร์3แถว แอร์3แถวมีทุกตำแหน่งเลยนะคะแอร์3แถวทุกตำแหน่ง การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมใครสนใจคันนี้น้ำหนึ่งฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นะคะใครชอบท่องเที่ยวไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนจังหวัดใดยางแตกนะคะหรือว่า แบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่เกิดมีปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยในส่วนของฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะดูแลให้นะคะค่าแรงค่าเดินทางช่างดูแลให้ฟรีเลยมีการยกรถสไลด์ให้ฟรีด้วยอันนี้ไฟท้ายเดิมๆค่ะนะคะสแตนเล่นะคะเดิมจากโรงงานเลย มาดูอีกสักหนึ่งฝั่งค่ะนะคะ อันนี้ก็ไฟท้ายเดิมเช่นเดียวกันเดิมจากโรงงานค่ะคันนี้นะการันตีสวยค่ะนะแต่ก็อาจจะมีการเคยติดแก๊สมานะคะคันนี้ใครสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะตามเบอร์ด้านล่าง 0961984963 หรือว่า 095 นะคะ 486 4565 ได้ด้านหลังกว้างนะคะด้านหลังแถวที่3ก็พับ 50 50 ส่วนแถวที่2นะคะ 40 60 นะคะ ไปดู เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะคะมาดูล้ออีกฝั่งหนึ่งดีกว่า นี่นะคะแม็กเดิมจากโรงงานนะคะนี่ ปีกนกเดิมๆ ปีกนกเดิมๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีคัสซีตัวเลขตัวถังตัวเครื่องตัวเดิมนะคะไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่ได้มีกับสีทั้งคันอาจจะมีเก็บรายละเอียดให้นะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายใครสนใจคันนี้เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 อันนี้สำนักงานใหญ่นะแต่ตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่ถนนเสรีไทย 95 ติดถนนเลยนะคะเรามี2สาขาด้วยกัน อันนี้คือได้เป็นเบาะ หนังนะคะสีครีมสีเบจ เบาะหนังสีครีมสีเบจนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น เบาะเดิมจากโรงงานนะคะเห็นไหมเป็นมันจะมีวิธีการใช้อันนี้เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะด้านหลังได้เป็นเบาะหนังค่ะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะเราปรับสภาพให้ทุกคันแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้ง2เบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอน ด้านข้างนะคะตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่แก้ว2ช่องนะคะแล้วก็แผงประตูค่ะก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ตรงนี้นะคะก็ดูเรียบหรูที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะนะคะแล้วก็ช่องใส่แก้วนะแล้วก็มีช่องใส่ของ กระจกเดิมค่ะรอบคันเลยเราติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจก็แวะเข้ามาดูกันก่อนได้เลยนะคะที่เปิดด้านในที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมตรงนี้ก็จะมีเบ้าอันนี้จะเป็นฝั่งคนขับนะคะมีสัญญาณการขโมยเดิมจากโรงงานเลยติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของฝั่งคนขับนะคะเนี่ยค่ะก็ อันนี้เบาะสวยมากเราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัย power สี่ก้านนะคะมีฟังก์ชันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะด้านซ้ายด้านขวามีฟังก์ชันค่ะนะคะสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะนะคะให้ดูบนเพดานนะคะมีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารนะคะ แอร์ทุกที่นั่งเลยนะคะแล้วก็คอนโซลด้านหน้ากว้างมากๆค่ะนะคะก็ตกแต่งด้วยลายไม้ ด้านหน้าตรงนี้นะคะก็จะมีช่องใส่แก้วนะคะใส่ ของอเนกประสงค์เล็กๆน้อยๆค่ะนะคะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ กระจกมองข้างนะคะพับปรับไฟฟ้าตรงนี้ก็จะเป็น ที่เบ้าเสียบกุญแจนะคะเป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ นี่ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะแล้วฝั่งคนขับจะเป็นกระจกออโต้นะคะได้เป็นกระจกออโต้นี้เราปรับสภาพทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถนะคะแล้วก็พาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่านะคะอ่ะนี่กุญแจเขาก็จะเป็นแบบนี้คันนี้มีกุญแจสำรองด้วยนะคะได้กุญแจสำรองด้วยนะคะ อ่ะตรงนี้เลอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวทำความสะอาดให้อันนี้แกะออกอยู่นะคะอ่ะมา ปรับดูก่อนอันนี้เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะได้เป็นปรับไฟฟ้า มาดู แอร์นะคะก็เป็น เนี่ยค่ะแอร์เย็นมาก แอร์เป็นแอร์ออโต้เนาะเครื่องเสียงก็รองรับ CD นะคะ USB AM ได้หมดเลย Power Outlet อยู่ตรงนี้ เนี่ยก็มีช่องนะคะก็คันนี้นะคะมีอุปกรณ์เครื่องมือให้ นะคะมีคู่มือให้นะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านหลัง แวบมาด้านหลังนิดนึงนะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะคะก็มีให้ครบค่ะนะคะมีให้ครบเลยอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะว่ามาฟังเสียงเครื่องกัน นี่ มาดูห้องเครื่องกันนะคะนี่นะคะก็ อันนี้คือฝากระโปรงนะคะนี่ฝากระโปรงเดิม ก็ตรงนี้ ฝากระโปรงเดิมๆมีสติกเกอร์เดิมจากโรงงาน ก็น็อต อาจจะมีการเก็บรายละเอียดนะคะออกมาเก็บทำสีบ้างเล็กน้อยค่ะนะเราปรับสภาพให้ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะการันตีเพราะว่ารถคันนี้ก็10 กว่าปีแล้วเนาะเพราะว่าตั้งแต่ปี 2010 นะคะจดปี 2011 ก็มีการเก็บรายละเอียดค่ะนะคะการันตีโครงสร้างเดิมนะคะเครื่องสตาร์ทนี่คือเสียงใช้ได้นะคะไม่มีกระตุกไม่มี น้ำมันไหลเยิ้มออกมานะคะนี่ให้ดู แผ่นเพจด้านข้างค่ะมก.อยู่ครบชัดเจนก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้นะคะแล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ต่างๆเนี่ยค่ะไส้กรองตรงนี้เราดูแลให้ ใครสนใจคันนี้นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะแถมน้ำมันเต็มน้ำมันให้ด้วยนะคะแถมน้ำมันให้ด้วยมูลค่า 1,000 บาทฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นะคะ1 ปีมี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้เลย 0961984963 Toyota Fortuner 2.7V ปี 2010 จดปี 2011 ราคาตั้งขาย 419,000 คันนี้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 200,000 กับอีก 3,000 นะคะ 200,000 กับอีก 3,000 มีกุญแจสำรองให้เข้ามารับชมได้สีเทาดำสีสวยมากๆเลยนะคะใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะในส่วนของยอดผ่อนตอนนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 ใครสนใจก็ทักหาการเข้ามาดูได้เลยนะคะเอกสารที่ต้องใช้ง่ายมากๆเลยใครอยาก อยู่ต่างจังหวัดอยากได้คันนี้ทำอย่างไรนะคะเตรียมเอกสารคุณให้ครบค่ะถ้าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ1บัตรประชาชนนะคะ2ทะเบียนบ้านค่ะนะคะ3 statement ย้อนหลังนะคะ6เดือนนะคะย้อนหลังจากธนาคารนะคะ4สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะถ้าเป็นสลิปเงินเดือนขอย้อนหลัง3เดือนหรือว่าล่าสุดแต่ถ้าเป็นใบรับรองเงินเดือนนะคะขอใบรับรองเงินเดือนเนาะก็เดือนต่อเดือนนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะเอกสารง่ายมากๆพ่อค้าแม่ค้านะคะประชาชนทะเบียนบ้านค่ะทะเบียนการค้านะคะหรือว่า สัญญาเช่าร้านสัญญาเช่าแผงต่างๆนะคะ มีหน้าร้านชัดเจน ถ้ามีบิลซื้อขายสินค้าด้วยยิ่งดีเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ได้คลิปหน้านะคะ ว่าน้ำหนึ่งจะนำรถสวยๆนะคะ คัดเกรดนะคะ คันไหนรุ่นไหนมาแนะนำนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ